สุดอบอุ่น ซาร่าโพสต์ภาพครอบครัว โลกใบเล็กที่ถูกสร้างด้วยความรัก เรียกว่าเจอมรสุมอย่างหนักเลยทีเดียวครับสำหรับนางแบบสาวคุณแม่ลูกสอง อย่างซาร่าคาซิงกินี จนทำเอาเจ้าตัวนะครับออกอาการเครียดไม่น้อย เมื่อต้องเจอกับแรงกดดันและคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา แต่ก็ดูเหมือนว่าปัญหาทุกอย่างนั้นครับหมดไป โดยได้ถูกเยียวยาด้วยกำลังใจที่ดีจากครอบครัวของเธอนั่นเอง โดยล่าสุดนั้นครับสาวซาร่าก็ได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาแสนอบอุ่น ผ่าน Facebook ส่วนตัวซึ่งมีคุณพ่อคุณแม่ และน้องสาวที่คอยเคียงข้างให้กำลังใจอยู่ไม่ห่าง พร้อมกับได้เขียนข้อความสุดซึ้งครับว่า Our family is a little world created by love ที่แปลได้ว่าครอบครัวของเราคือโลกใบเล็กๆที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความรัก จากภาพครอบครัวของเธอนั้นครับที่ดูอบอุ่นเอามากๆ หลายคนนั้นเห็นแล้วก็ต่างส่งกำลังใจให้สาวซาร่าอย่างท่วมท้น พร้อมกับบอกว่าอีกไม่นาน ท้องฟ้าก็จะสดใสขึ้นอีก ขอให้เธอเข้มแข็งเพื่อลูกน้อยทั้งสองคน อีกคอมเมนต์ครับก็เข้ามาให้กำลังใจสาวซาร่าพร้อมบอกว่าครอบครัวคือของขวัญล้ำค่าและดีที่สุดจริงๆ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ